สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับในเช้าของวันนี้เนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเช้านี้นะครับแมงกะบี้ก็จะทำโรงทานนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเป็นช่วงหลังจาก เลี้ยงเพลพระไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้คือเตรียมกับข้าวนะครับเตรียมขนม เตรียมผลไม้นะครับที่จะ ถวายเพลพระนะครับนิมนต์พระมาทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับจริงๆเมื่อวานบอกคลิปห้ารูปนะครับแต่ เราไปถามแล้วที่วัดนะครับก็ได้พระมาเจ็ดรูปนะครับ ก็ เอฟ ซี นะครับสามารถนะครับที่จะ ร่วมนะครับทำบุญกับแมงกะบี้ได้นะครับจะถวายซองปัจจัยพระก็ได้ จะร่วม จะร่วมเขาเรียกว่า โอนมา สมทบนะครับก๋วยเตี๋ยวน่ะชามละสามสิบบาท ความหมายก็คือว่า เอฟ ซี จะโอนมาร้อยหนึ่งห้าสิบบาทสามสิบบาท หรือกี่บาทก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ไปยอมก็มาแล้วเนาะนะครับก็
สวัสดีค่ะ
อ่า
เอฟซี
โอ้โหสุดยอดครับพลัง เอฟ ซี น้องต้นข้าว ตกใจเมื่อเช้าเฮ้ยสี่พันแล้วเหรอ เมื่อวานสองพันก็เป็นหกพันแล้ว
เออเออเข้ามาปุ๊บๆเลยใช่ปะ
โห ปุ๊บๆเลยอ่ะ
เออโห เดี๋ยวแม่ค้าจะต้องไปเพิ่มเส้นเพิ่มหมู
อ่า เดี๋ยวนะรู้สึกจะจะเร็วกว่าวันนั้นนะ
เหรอ
ก็ตอนตอนเช้ามาก็เพิ่มอีกสี่พันแล้วอะแต่อีรอบนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่แค่ห้าพันเนี่ย
ห้าพัน
ของผมสองไอ้ของผมสาม เอฟ ซี อีกสองอ่าโอเค
เออห้าพันอันนี้เป็นหก
หกแล้วนะครับ
โอเค
เอฟ ซี สามารถนะครับร่วมนะครับทำบุญลงทานได้ตลอดนะครับตอนนี้นะครับก็คือเลี้ยงตลอดเลย ก๋วยเตี๋ยวชามละสามสิบบาท เอฟ ซี โอนเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ เอาเอาแต่เราเลยถ้าเราไม่ค่อยมีก็สามสิบเราก็ได้ชามนึงละ
ไม่เป็นไรเนาะ
อืมสามสิบร้อยหนึ่ง
ใส่เท่านั้น
นะครับหรือมากกว่านั้นแต่โอ้โหเมื่อคืนมีเจ้าภาพใหญ่รู้สึกว่า โอนมาทีเดียวเอ่อน่าจะสองพันหรือสามพันนี่แหละเจ้าภาพใหญ่เลยแล้วก็มีพันอีกคนนึงแล้วก็
ไง อืมอืม
เฉลี่ยกันมาอีกนะครับ
อืม
อันนี้ยังยังไม่รวมทั้งหมดนะทุกคนนะ นะครับแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเอาเอาช่วงเช้าก่อนเพราะว่าเราเตรียม
ใช่
อ่าผมจะทำอยู่ตรงโน้นอ่าตรงตรงจะมอมนั่งโน้นเพราะว่า
อือฮึ จ้า
ให้พระหันหน้าไปทางเหนือโน้นเหนือไหม โอเคหันหน้าไปทางเหนือ อ่ะโอเคเพราะว่า ผมกลัวฝนตกไงแต่ก็ไม่น่าตกแล้วเนาะคึมๆอ่ะเย็นเย็นดิ
อย่างนี้แหละเย็นดี อากาศ <laughs> อากาศอย่างนี้แหละดีแล้วดีแล้วอย่าให้ร้อนเลย
อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปยอมเนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มา รถ
โรก๋วยเตี๋ยวเตรียมโรก๋วยเตี๋ยว
สองไหมวันนี้สองคันไหม
เตรียมเพิ่ม คันเดียวแต่จุกๆแน่นเลยเครื่องแน่นจุกเลย
อ่าโอเค คันเดียวแต่ว่าจุกเลยคือสองคนช่วยกันทำแต่รอบที่แล้วอ่ะรอบที่แล้วคนละคันไง
เออ ใช่ช่วยกัน เออคนละคันมันจะวุ่นวาย
ไม่ทัน อ่าไม่ทันใช่ไหมอ่าโอเค
<chuckles> เอาคนเอาคันเดียวแหละแต่ช่วยกันดีกว่า
อ่าเอางั้นดีกว่าเพราะว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะมันคนละคันก็จริงแต่
เนาะ อืมมันเออมันวุ่นวายเอาโน่นคนคันโน่นคันนี้
เออ
เอาคันเดียวเนี่ยช่วยกันเลย
ก็นะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวมารอบหน้าผมน่าจะซื้อเก้าอี้ซื้อชุดอะไรเก็บไว้เลยดีกว่า
ใช่
พอดูจากทรงแล้วเราเราเราน่าจะได้จัดบ่อยแล้วก็
ใช่
ไม่อยากไปที่วัด
เดี๋ยวมันเกิดบ่อยอีก เนาะ
<laughs> ใช่มันเกิดผมอีกนะฮะ
เราเตรียมพร้อมได้เลย
อ่า นะครับทุกคน
อืม
ก็เดือนหน้านะครับสิงหาคมนะครับสิบสามสิงหาคมแต่ว่ามันเป็นวันเกิดของน้องต้นข้าวกับแมงกะบี้ตรงกันแต่ว่าแมงกะบี้จัดเวลาให้น้องต้นข้าวก็คือผมจะเดินทางมาที่บ้านก่อนล่วงหน้า นะครับก็คือมาไหว้แม่ล่วงหน้าแล้วจัดวันเกิดล่วงหน้าครับเพราะว่า วันที่สิบสามเนี่ยเราต้องไปจัดงานวันเกิดให้กับน้องต้นข้าวนะเพราะผมทำหน้าที่ไลฟ์สดถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชมกันเนาะอุ้ย เอฟ ซี ลังกระบือเยอะนะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวอ่ะ
อ่ะเยอะในลานกระบือเนี่ยโอ้โหถ้าใกล้ๆเราก็แห่ไปหมด
โอ้โห ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนะผมรู้แล้ว วันที่ยี่สิบที่พิษณุโลก
อืม
เอาแล้ว
อ่าเห็นไหมเล่าเขาเดี๋ยวเขาเหมารถไปกันอีกอะเหมารถไปกันบ่อย
เป๊ะเลย เนี่ย ทุกคนฟังจากปากผมไม่ไม่ไม่ใช่หน้าม้านะครับนี่ของแท้
<chuckles>
ต้นข้าวดัง ดังทั่วนะครับเพราะว่าเนี่ย
ดังทั่ว ไม่ว่าที่ไหน
ชาว ชาวอำเภอลานกระบือเนี่ยนะครับกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะเหมารถไปดูน้องต้นข้าวนะครับ
ไป
เออ
ไป
เดี๋ยวลองลองนึกภาพตามผมนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมมีทุนหรือมีอะไรได้จ้างน้องน้องต้นข้าวมาวัดหนองจิกนะแตกแน่
โอ้
โอ้
โห
รถติดแน่
อำเภอแตกอะ <chuckles> อำเภอแตกอะ
โอ้แตกแน่นะครับ
<chuckles>
อ่ะทุกคนอันนี้คืออนาคตนะยังไม่รู้แต่ว่าน่าจะมีนะฮะน่าจะมีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาบอกประชาสัมพันธ์งานบุญก่อนนะครับแมงกะบี้ก็ จะทำบุญเลี้ยงเพลพระนะครับที่บ้านนะครับที่ที่ที่บ้านนี่เลยนะครับ อ่าแต่ก่อนไปตรงศาลปู่ตาแต่ศาลปู่ตาทำปีละครั้ง ทำบุญปีละครั้งนะครับแต่ที่ที่บ้านเนี่ยคือเราทำตอนไหนก็ได้ถ้าเราแบบพร้อม
ใช่
นะครับแล้วก็ เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ทำนานแล้วด้วยทำให้พ่อด้วยพ่อกับพี่ชายนะทำบุญให้เขาด้วย
อืม
นะครับ
อืม
พอดีแม่เขาก็แม่เขาก็เดินไปไหนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ละ
ใช่ อืมใช่ใช่
นะครับ อ่ะไปยอมเตรียมการครับผม
โอเคเดี๋ยวไป
โอเค
ยำมาจุกๆแน่ๆเลยมีหรือไม่มีวินนี้เรียบเพียบ
อ่า อ่าจุกนะจุก
ไม่ต้องห่วงคนมีหรือไม่มีมาได้เลย
มี เส้นมีก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
มีเหลือง
ใช่ใช่
อ่าโอเค
ขอจุกๆอ่ะ
ไป
จ้าบ๊ายบายไปก่อนนะบอย
ครับครับก็ให้ก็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 ให้นิวเขาลงเฟซละ
ครับสวัสดีจ้า โอเค
ให้มันรู้ไปดิบอกว่าก๋วยเตี๋ยวลงทานฟรีจะไม่มาได้ไงเดี๋ยวนี้เฟซเร็วจะตายห่า
เนี่ยขนาดคนไม่มาไปทำงานไปเพื่อไอ้เมียไอ้ลูกสะใภ้ยังเงินอะไรอ่ะยอมใส่ถุงไว้เลยสิบถุงว่ะ
ฮะ เออ <laughs> มาเดี๋ยวค่อยมาเอาอ่ะ
เดี๋ยว
โอเคนะครับนี่ก็เป็นเอ่ ช่วงเช้าที่เราจะบอกกับ เอฟ ซี เนาะนะครับ คือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นงานวันบุญนะทุกคนนะนะครับเป็นเป็นวันบุญนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้น เรามาทำบุญกันดีกว่านะครับเพราะว่าแมงกะบี้ได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องโทรทัศน์นะครับเดี๋ยวผมจะต่อหลังจากเสร็จลงทานแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังวุ่นวุ่นอยู่นะครับ เอ่อเมื่อวานนะถ่ายรูปเอาไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ต่อ ในในขณะที่ถ่ายรูปอยู่อ่ะฝน ฝนมันตกไงต้องรีบเก็บโทรทัศน์เข้ามาในบ้านอีกนะครับไอ้ช่วงเมื่อวานนะที่ให้แม่มานะครับแม่ก็รีบเดินมาเนอกจากขาเขาไม่ค่อยดีด้วย ก็ให้บอกเดินช้าๆหน่อยพอดีฝนมันก็ลงเม็ดแล้วเมื่อวานที่ถ่ายรูปนะทุกคนเอาขาตั้งกล้อง ตั้งเอาไว้แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายรูป โอ้กว่ากว่าจะได้ภาพนั้นนะทุกคนนะครับฝนมันตกนะ ฝนฝนมันลงเม็ดแล้วแหละนะครับที่เมื่อวานอ่ะ ที่ที่เมื่อวานไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปกับแม่นะเพราะว่าฝนมันตกนะฮะเดี๋ยว วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะไปต่อโทรทัศน์ให้แม่เนี่ยเดี๋ยวให้แม่ออกกล้องแล้วก็ได้พูดกับ เอฟ ซี แน่นอน นะครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ยินเสียงแม่ผมนะครับเมื่อวานเป็นแค่รูปภาพที่ผมถ่ายประกอบเอาไว้นะ เหตุคือตอนนี้ฝนมันตกไงแต่ว่า เมื่อคืนนะฝนตกเยอะ แต่ว่าผมว่าวันนี้นะครับน่าจะไม่ไม่ตกเยอะละนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น ผมว่าวันนี้น่าจะราบรื่นนะครับโอเคครับก็กำหนดการ ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ เราเตรียมอาหารเราเตรียมพื้นที่เอาไว้รองรับพระสงฆ์เจ็ดรูป นะครับผมก็จะเอายกโต๊ะยกเก้าอี้มาแล้วก็เอาเสื่อมาปูให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นสิบประมาณใกล้ๆสิบเอ็ดโมงพระมาแล้วก็ นิมนต์นั่งบนบนแคร่ บนโต๊ะที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแน่นอนครับอีกรอบนี้จะจะจะไม่ลืมซองซองพระปัจจัยพระเพราะว่า ไอตอนที่ผมทำบุญลงทานปู่ตาเนี่ยผมผมใส่ซองเรียบร้อยแล้วเราทำตากล้องไงโมถ่ายนู่นถ่ายนี่ลืมครับ เดี๋ยวนี้เรื่องซองผมจะให้แม่นะแล้วผมจะใส่เงินเอาไว้ในซอง นะครับแมงกะบี้จะใส่เงินไว้ในซองแล้วก็ให้แม่ถวายเพราะว่าผมไม่ตากล้องผมชอบลืม นะครับ ก็นิมนต์พระวัดหนองจิกนะครับ เอ่อจริงๆพระวัดหนองจิกอ่ะมีอยู่หกรูป แต่ผมบอกเจ้าวาดว่าให้หามาอีกรูปนึงอ่ะเดี๋ยวพระเดี๋ยว พระอาจารย์น่าจะหาวัดใกล้ๆครับไม่ลุ่งโรจน์ก็หนองข่อย นะครับเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่บริเวณหมู่บ้านใกล้กันนะครับ อ่ะ ยังไง เอฟ ซี ก็รอรับชมคลิปนะครับแล้วก็ไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดแน่นอนนะครับไลฟ์สดแต่ว่าคราวนี้ ปัญหาคือ เน็ต สาม บี บี ของผมเนี่ยพอดีสัญญาณหายนะครับพอดีป่าหน้าบ้านเขารื้อต้นไม้ออกแล้วสายตอนแรกมันไปอยู่กับต้นไม้ไง มันระยงระยางอยู่กับเถาวัลย์เงี้ยมันห้อยลงมานะครับ ตอนนี้ให้ทาง สาม บี บี นะครับมาดูให้ นะครับไม่รู้มาดูตอนไหนนะไม่รู้ทันหรือไม่ทันนะ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดทันก็โอเค นะครับให้เขามาเช็คสัญญาณเน็ตว่าทำไมมันจุดไหนทำไมมันถึงไม่มา สายขาดในหรือเปล่าหรือเป็นอะไรยังไงเพราะว่าสายสายเน็ตมันนิดเดียวครับเส้นเล็กนิดเดียว นะครับสามสามบีบีนะ ทุกท่านเราก็อยากจะไลฟ์สดแบบชัดๆแหละนะครับ ก็มันเกิดปัญหาอย่างนี้เนาะนะครับเดี๋ยวให้เขามาดูให้นะครับ เอฟ ซี นะครับคนที่ดูคลิปนี้มาดูทีหลังนะครับแล้วอยากจะร่วมทำบุญลงทานก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงชาวบ้านฟรีนะครับชามละสามสิบบาทนะครับ เอฟ ซี สามารถโอนมาได้ได้ที่บัญชีของแมงกะบี้ไทยพาณิชย์นะจำไว้นะไทยพาณิชย์นะครับ อ่าเดี๋ยวแมงกะบี้จะปัก อ่าเลขบัญชีไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือไทยพาณิชย์นะทุกคนนะ นะครับ ไทยพาณิชย์เนี่ยผมผมทำโรงทานโดยเฉพาะนะครับ ส่วนกสิกรเนี่ยทำอะไร ส่วนออมสินเป็นบัญชีส่วนตัว นะครับ ก็ตามนี้นะคนนะครับ แมงกะบี้ก็ขออวยพรให้สำหรับ เอฟ ซี ที่มาร่วมดูไลฟ์สด ดูคลิปนี้ขอให้ได้บุญทั่วหน้ากันนะครับบุญลงทานบุญถวายเพลพระแล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญร่วมกุศลในการ ถวายลงทานก็คือเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับไม่ว่ากี่บาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าภาพร่วมกับแมงกะบี้ได้ ขอให้บุญกุศลนี้นะครับส่งผลไปให้กับ เอฟ ซี ให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะครับ เงินทองมีใช้อย่าให้ได้ขาดมือนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับเรื่องเงินไม่ขัดสนนะครับทำบุญกันทุกคนนะ แล้วทุกคนจะมีความสุขนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ